มาลองกองเก็บเนาะใจอายขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิกินดอกเธอน้องกองแกงมาลองมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิกินดอกเธอน้องกองแกงมาลองมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ เป็นที่บ้าบอแล้วก็เพราะเธอ
แต่ถ้าเราไม่เพิ่มเบส ปรับแต่งเอา
ครับก็พอดีเลยครับ มีลูกค้ามาลอง power amp นะครับ มัน ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ แอมป์ขยายนะครับ6 channel นะครับ ผมก็ค่อยๆรู้เมื่อกี้ถามเจ้าของร้านแล้วนะครับ เป็นของร้านเดนเนี่ยนะครับ
การตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะป๋า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาตั้งอยู่ 5,900 ครับ
5,900นะครับ ต่อไปต่อมือนะครับ
เมื่อนั้นเข้ามาคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไปเจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ยังดีไปเจ็บแทนอใจอ้ายอยากถอยคืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด แค่รู้ใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิกินดอกเธอน้องกองแกงมาลงมาในมาลองมองแปงกองแกงกองแกงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิกินดอกเธอน้องกองแกงมาลงมาในมาลองมองแปงกองแกงกองแกงในชีวิตเธอ เป็นที่บ้าบออยู่แล้วก็ง้อเธอ ที่ใจอยู่ในกับเคยเจอ มาลองกองแกงให้นอนใจให้ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิกินดอกเธอน้องกองแกงมาลองมาลองมองแปงกองแกงกองแกง ใจ มันพักไปเบิดแล้วใจ จะเล่นใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไม่เป็นลิงที่ของเธอน้อง มาลองกองเก็บเธอเนาะใจ ขอโทษที่เขาไม่เป็นลิงที่ของเธอน้องกองแก็บมาลองกองแก็บน้องแงน้องแงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไม่เป็นลิงที่ของเธอน้องกองแก็บมาลองกองแก็บน้องแงน้องแงในชีวิตเธอ ไปที่บาร์โรงแล้วก็พอเธอตั้งแต่นอนจนยังก็มือที่เคยเจอ มาลองกองแก็บเธอเนาะใจ
ฝานะครับ เราไม่ต้องเร่งแรงแล้วเราตัวนี้สักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้ก็เปิดเพลงธรรมดาทั่วไป
นี่มันใหญ่นะ ที่รัก เรือขึ้นมาให้เดินทีเดียวได้ หัวเลย
ใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่ง
นี่ยืนมาดิ โอ้ ยอยู่มาที่เขามีแห้ง
อันนี้ก็เป็นการบริการลูกค้านะครับคือพอดีมีลูกค้ามาที่ร้านนะครับเพื่อนๆ ก็ประกอบด้วยลำโพงนะครับ วันนี้เยอะมากนะครับ ร้าน เดน
โอ้ยละลำดวนเอ้ย
บางบ่อนะครับ หรือว่าร้าน รุ่งโรจน์นะครับรุ่งโรจน์
ว่า ละลำดวนเอ้ย
โซนนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนเขา มีหลายชื่อนะครับ คือรุ่งโรจน์แล้วก็เดนนะครับ
ละเป็นเรื่องเจ้า ละเป็นเรื่องเจ้า ละเป็นเรื่องเจ้า
ศูนย์รวมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็
ลงมา
เครื่องดนตรีนะครับ หมายถึงว่ารวมถึง อุปกรณ์ด้านเวทีนะครับ ครบชุดนะครับที่นี่นะครับ
อยู่ยอด
เดน
พระทู
อยู่ตรงบางเสาธงนะครับเพื่อนๆ
เมียน้อยนั่นหลายคน ฉันต้องทน ฝืนรัน
อันนี้ก็มีลูกค้ามาพอดีนะครับซื้อแอมโพเวอร์นะครับตัวนี้
ปากกระดังต้นให้สะอื้น สะอื้นโอ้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 ละคืนให้แม่นบ่เศร้าตัวน้องรักเขามากเลยนะพี่
เอาว่ากว่า18 นิ้วเนี่ยเสียงกลางมันจะไม่ค่อยมีมันจะมีแต่เบสแน่นๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็น15 นิ้วเนี่ยมันจะออกเบสกลางลงคือหน้ามันเล็กกว่านะครับ18
ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงริมถนนเนี่ยนะครับ เขตนี้เขาเรียกเขตบางเสาธงนะครับ เพื่อนๆฝั่งโน้นจะเป็นบริษัท วอลโว่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เขต บางเสาธงนะครับ เพื่อนๆก็คือ ร้าน เดนนะครับเดนบางบ่อนะครับ เรียกบางบ่อก็ได้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ต่อนี่แหละก็ทำกดไปเรื่อยๆ อันนี้ off AUX หมายถึงว่าต่อพวกซีดีพวกอะไรพวกนั้น
อ๋อ
เรากดมาตัวที่สอง ขึ้นตัวนี้นะครับ บลูทูธกับโทรศัพท์ นะครับแล้วกดนี่ไปอีก มันก็ย้อนกลับมาที่เดิม นะครับก็คืออยู่ที่เราเลยอันนี้เดินหน้าถอยหลังเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างนั้นน่ะ นะครับเลือกเสียงได้อะไรได้
อ๋อคือ ปรับตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเสียบ USB SD card ก็ตรงนี้ได้นะครับทั้งหมดนะครับพีทเอาไม้สายมาให้หน่อยเสียบเป็นหัวโฟนอ่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นการอธิบายขั้นตอนการใช้งานนะครับ
ช่องนี้นะครับป๋าเอาไปเล่นพวก CD หรือ YouTube อะไรพวกนั้นอ่ะนะครับเราเปิดนี่เลยออกเสียงนี่เลย ถ้าเราจะเล่นพวก USB SD card กดปุ่มนี้ออกแต่ถ้า จะเล่นบลูทูธก็กดลงไป นะครับการทำงานเขาจะต่างกันแล้ว ครับแล้วส่วนเล่นไมค์ก็จะเปิดตรงนี้เราไม่ต้องเปิดเยอะเดี๋ยวรอไมค์มาก่อน ลูกเล่นไม่ยากนะครับไอ้ปุ่มข้างหน้าเนี่ยเอาไว้ drop เสียงเราไม่จำเป็นไม่ต้องกดก็ได้นะครับมันใช้เสียง drop
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลอันนี้คือ octo หรือ delay นะครับอยู่ที่เราปรับแต่งเลยเอาไว้เผื่อร้องคาราโอเกะลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบฮัลโหล เห็นไหม นะครับง่ายๆ
เสียบช่องไหน
ก็เปิดช่องนั้นแค่นี้เอง
ได้ทั้งหมดถึง6ช่อง
อ๋อ
ฮัลโหล
ใช้ไมค์ได้หกช่องเลยเหรอครับ
ใช่ครับคุ้มมากราคานี้
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล
นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เปิดเบสกลางแหลมไป นะครับเนี่ยเบสกลางแหลมก็อยู่ที่เราปรับแต่งเลยนะครับเยอะน้อยอะไรประมาณนี้ นะครับส่วนเรื่องเสียงเนี่ยเราไปปรับเอานะครับเราชอบหนักแน่นหรือเน้นแบบเบสนุ่มๆกลางใสๆอะไรอย่างนั้นก็ได้ครับช่องนี้คือเอาไว้เปิดเพลงนะครับก็จะดันนี่ขึ้นมาก่อนฝาไม่ต้องเยอะแล้วก็ดันนี่สักหน่อยแล้วก็มาเล่นที่นี่นะครับ เห็นไหมว่าทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วนะครับ ลดเสียงเปลี่ยนเสียง เพิ่มเสียงอยู่ในมือเราทั้งหมด ลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเบสนะครับลดเบส นี่เราเพิ่ม แต่ถ้าเราไม่เพิ่มเบส ปรับแต่งเอา งงไหมครับป๋า ได้กลับมาสอบถามป๋า
ตัวนี้ก็เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้บอก
ราคาตั้ง 5,900 ครับ
5,900นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆ
ได้18 นิ้วคู่หนึ่ง15 นิ้ว4 ใบ
อ๋อ 5,900 5,900นี่คือ
กำลังวัตต์ คือเฉพาะแอมอย่างเดียว
ขยายได้
ขยายได้อย่างเดียวแล้วก็ส่วนกำลังขับนะครับ18 นิ้วได้คู่หนึ่งอย่างที่เราทดลองกันอยู่
อ๋อกำลังขับ
หรือถ้า15 นิ้วก็ได้4 ใบซ้าย2ขวา 2นะครับ
อ๋อ ตัวนี้นะ
ใช่ครับกำลังวัตต์
ตัวนี้ก็คือขับได้15 นิ้วสองใบ
15 นิ้ว4 ใบเลย
สี่ใบโอ้โหนะครับก็
18 นิ้วได้คู่หนึ่ง
โอ้โหเรียกว่า กำลังขับคุ้มค่านะครับกับราคานะครับตัวนี้นะ